ยิ่งกว่า favorite หมดแล้วต้องซื้อใหม่ทันทีต้องซื้อติดบ้านไว้เชิญอ๋อชื่ออ่านยากซะเหลือเกินแดเลมูนิเย อ่ะอันนี้เรื่องจริงใช้แบบ108,900พาเขารู้พี่โนดเห็นหน้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีแต่รอยแดงก็ไม่มีแต่ตรงมือพองแบบเป็น ก้อนๆให้จิ้มอ่ะแล้วใช้ดิชิป สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีนะคะทุกคนครับภาพอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันชัดมันอะไรยังไงไหมยังไม่รู้นะเพราะว่าตอนนี้ฟุกย้ายออฟฟิศแล้วมันยังแบบที่ทางยังไม่ลงตัวนะนี่ก็เอามาจัดตรงโต๊ะกินข้าวนั่งถ่ายไปก่อนนะแบบดูไปก่อนละกันเดี๋ยวมันจะสวยขึ้นในคลิปต่อ ในคลิปต่อไปนะจะบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เกี่ยวกับการป้ายยาเพราะว่าจะบอกว่าฟลุ๊คทำ favorite สกินแคร์ไปแล้ว favorite cosmetic ไปแล้วแต่คลิปนี้ไม่ใช่ favorite เพราะมันยิ่งกว่า favorite ทุกคนเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่รวมของที่ใช้หมดแล้วใช้มากกว่า1หมดแล้วต้องซื้อซ้ำแน่นอนต้องมีตุนติดบ้านไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เปลี่ยนใจแน่นอนคือต้องแยกอย่างก่อนมันจะมี2อย่างแบบว่าอย่างหนึ่งคือใช้หมดแล้วก็เปลี่ยนอ่ะไม่ได้อยากจะซื้อซ้ำอะไรก็คือใช้หมดแล้วก็พออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าไม่ดีนะแต่แบบอยากเปลี่ยนตัวใหม่แต่ของที่จะพูดเนี้ยเป็นของที่หมดแล้วต้องซื้อใหม่ทันทีต้องซื้อติดบ้านไว้ต้องหมดแล้วต้องซื้อซ้ำอ่ะคลิปนี้จะเป็น feel นั้นเลยฟุกขอเริ่มในส่วนของห้องน้ำก่อนเอาเป็นเจลอาบน้ำก่อนดีกว่าของ L'Occitane ค่ะทุกคนเชิญอ๋อชื่ออ่านยากซะเหลือเกินเดี๋ยวอ๋อมีภาษาไทยอยู่ L'Occitane นะคะแดเลมูนิเย อ่ะอันนี้เรื่องจริง Sparkling Edition Gentle Shower Gel ยากมากเป็นภาษาอะไรวะเนี่ยก็คือเป็นเจลนะที่ฟลุ๊คได้มาจาก L'Occitane เนี่ยเขาส่งมาให้นะแล้วก็ได้ฟรีมาเป็นหลอดแค่แบบ 50 ml แล้วชอบมากๆนะคะตอนนี้สั่งใหม่ไปแล้วเพราะว่าคือมันเป็นเจลนะที่แบบเป็นความ oil มันมีความ oil อ่ะ shower gel บางตัวเวลาใช้อ่ะมันเหมือนล้างไปแล้วอ่ะมันไม่ออกแต่จริงมันออกนะแต่มันไม่ออกมันยังลื่นๆอยู่อ่ะแต่อันเนี้ยเวลาล้างออกอ่ะมันรู้เลยว่าล้างออกจริงๆแต่ผิวอ่ะยังนุ่มอยู่ยังชุ่มชื้นอยู่อะไรเงี้ยก็เลยชอบไม่รู้เลยว่ามันคือลายไหนคอลเลคชันไหนหรืออะไรแต่รู้แค่ว่ากูต้องซื้อติดไว้ที่บ้านอ่ะสั่งไป 2-3 หลอดต้องซื้อติดไว้ที่บ้านนะคะทุกคนไซส์ปกติราคา 1,355 บาทนะทุกคนก็จุกอยู่นั่นแหละทุกคนลองไปหาซื้อดูใครที่ชอบแบบว่าอาบน้ำด้วย shower gel หรืออะไรเงี้ยมัน feel ดีมันอารมณ์มากสบายผิวกลิ่นเกินอะไรเงี้ยมันดีแล้วตอนล้างออกอ่ะมันแบบมันรู้สึกว่าออกจริงๆผิวแล้วสะอาดจริงๆต่อไปต่อใจต่อจิตนะคะทุกคนแชมพูคนถามเยอะมากเรื่องแชมพูครีมนวดอะไรเงี้ยแต่ฟลุ๊คอ่ะไม่ได้มีอะไรตายตัวในเรื่องของแชมพูครีมนวดและยิ่งเนี่ยตอนนี้มาทำสีใช่ปะก็แบบมาใช้แชมพูม่วงบ้างอะไรบ้างสระส่วนใหญ่สระล้างซะหมดเลยอะไรเงี้ยจนมาเจอครีมนวดอันนึงเป็น conditioner ของ L'Occitane เหมือนกันได้มาพร้อมกันในกล่องที่เขาทางแบรนด์เขาส่ง PR box มาให้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรก็แค่เหมือนแบบเอามาลองใช้แบบได้อะไรใหม่มาก็ลองใช้เฉยๆก็ใช้ วิเอาดีๆ อันเนี้ยตอนลงไปอ่ะก็ไม่ได้ว่าผมจะลื่นปื้นหรืออะไรก็เหมือนแบบลงบำรุงลงครีมที่มันเข้มข้นเข้มข้นมากๆอะไรเงี้ยแต่ตอนที่ล้างออกแล้วอะเช็ดผมแล้วยังไม่เป่านะผมมันมีความแบบแยกตัวกันแบบไม่จับตัวกันเป็นก้อนอะแล้วก็รู้สึกว่ามันนุ่มมันแบบมันดีมันพูดไม่ถูกอะมันพูดเป็นแบบรูปธรรมไม่ถูกว่าแบบมันจะเป็นยังไงแต่รู้สึกว่ามันดีแล้วก็ชอบมากๆแล้วเขาให้มาแค่แบบ 75 ml อะมีไซส์จริงปะ
ใช้จริงราคา950
950 บาทนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า L'Occitane นะคะ Aroma Cology Intensive Repair Conditioner ใช้ดีมาก ผมมีความสุขภาพดี ความเงา ความอะไรแบบฉ่ำอะต่อไปสครับ จะบอกว่าสครับอะใช้แบบ108,900พาเขารู้พี่โนดเห็น
ไหนพี่โนดมาแล้วโอเค
ใช้มาเยอะมากแบบมะขามมะกริดมะเฟืองมะไฟ น้ำผึ้งพีชขมิ้นใช้มาหมดแล้ว
ขมิ้น นม
แต่ที่ใช้หมดแล้วซื้อซ้ำเลยอะคืออันนี้ของกอรี่ค่ะทุกคนไม่ได้จ้างนะคะ เคยทำเคยที่จ้างเคยทำไปแล้ว แต่อันเนี้ยขอพูดเองเพราะว่าใช้หมดไปไม่รู้กี่หลอดแล้วอะอันเนี้ยคือแบบหมดจริงๆกอรี่คอลลาเจน Glowy Scrub นะฮะคือของเขาก็นั่นแหละเคลมว่าเรื่องผิวขาวใสต่างๆผลัดเซลล์ผิวแต่ฟลุ๊คอะเน้นเรื่องความเนียนความละเอียดของผิวคือก็จะไม่ได้ใช้บ่อยก็คือเหมือนอาทิตย์ละครั้งแต่ใช้จนหมดแล้วแล้วก็หมดไป 2-3 หลอดแล้วด้วยนะคะชอบมากๆ290นะคะของกอรี่ที่เป็นตัวสครับตัวนี้ จะบอกว่าชอบแบบชอบตรงที่ว่ามันไม่หนึ่งเลยไม่บาดผิว 2 คือใช้ง่าย แล้วก็บางทีใช้อะก็คือไม่ต้องใช้ shower gel ตามไม่ต้องใช้สบู่ตามมันแบบผลัดผิวทุกอย่างคือจบได้เลยนะคะชอบมากๆแล้วกลิ่นก็คือดียังไม่จบ ยังไม่จบที่ผมนี่ว่าผมยังไม่จบใช่ปะผมนะคะทุกคนอันเนี้ยดังมากๆ อันนี้คือทรีทเมนต์เอาง่ายๆเลยชื่อทุกคนรู้จักแล้วทรีทเมนต์นมม้านมม้านมวัวนมแม่นมใจนะคะสไตล์ใหม่สไตล์นมวัวเขาเขียนไว้ว่า horse milk ก็คือนมม้านั่นแหละเขาเคยจ้างฟลุ๊ครีวิวไปแล้วที่เคยทำคลิปกับมันแล้วจะบอกว่าสั่งซื้อเองนะฟลุ๊คทักไลน์ไปเลยหาคนที่เขาจ้างเนี่ยว่าพี่คะหนูขอซื้อแล้วซื้อมาแล้ว2รอบด้วย อันนี้คือ2กระปุกที่หมดไปแล้วแบบอยู่ในห้องน้ำอีกหนึ่งนะคะนี่หมดจริงๆนะ390นะคะนี่หมดไปแล้วมาในไซส์500 กรัม แต่ที่มันหมดไวจริงๆเขาเคลมว่ามันใช้ได้นานมากนะ แต่ผมฟลุ๊คไงจำได้ว่าที่ผมยาวถึงตูดอะผมยาวมากๆนั่นแหละฟลุ๊คชโลมเยอะมาก มันมีความเป็นแบบครีมมีความเป็นแบบเนื้อนุ่มๆแบบพูดไม่ถูกอะแต่พอลงไปบนหัวแล้วอะผมแม่งโคตรสวยผมแม่งโคตรดีเลยอะเป็นทรีทเมนต์ที่แบบซื้อซ้ำแบบติดต่อกันไวมากหมดผมต้องสั่งเลยแบบรู้ว่าแบบใช้ครั้งนึงหมดอะต้องสั่งใหม่เลยอะทุกคนอยากให้ลองจริงๆชอบมากๆนะคะใครที่แบบโหผมเหมือนโดนโคลนโดนอะไรมาแบบ
เออ
เนี่ยลองต้องลองดูเลยจะบอกว่าลองจริงต้องลองนะฮะมาค่ะทุกคนต่อไป cleansing balm ค่ะทุกคนขอให้พูดเยอะพูดชื่ออย่างเดียวละกัน Banila Co Clean It Zero ขอไม่พูดเยอะแล้วบอกราคามาเลย
700ถึง900
Banila Co 700ถึง900ใช้หมดขอไม่นับแล้วเป็น 10 20 กระปุกแล้วมันก็ใช้คนใช้ทั้งบ้านแนะนำใครใครก็ชอบแใช่ใช้แบบเยอะมากๆขนมาจากเกาหลีเป็น10กระปุกอะทุกคนหน้าจะแต่งหนักแค่ไหนจะแต่ง
ใช้แต่ยังไม่เข้าไทย
drag ไม่ drag แต่งเป็นป้ารัตนาแต่งเป็นพี่โน้ตแต่งอะไรก็ตามอะล้างออกในรอบเดียวจบควักมาเลยช้อนหนึ่งจึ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 งนุ่ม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 ไม่ต้องเอาสำลีให้มันบาดผิวนะแล้วก็เอาน้ำเปล่าชโลมให้เป็นน้ำนมแล้วก็จบตามด้วยเจลล้างหน้าฟองหน้าตามสบายจบไม่พูดเยอะดีที่สุดถ้าวันไหนแบบขาดนะมีร้องไห้เหมือนกันใครที่แบบชอบแต่งหน้าเยอะแล้วแบบหาการล้างหน้าที่เป็นแบบสบายแบบมันๆแบบฟินๆไม่ได้อะวานิลาโคตอบโจทย์แล้วแหกเข้าไปในลูกตาดำอะจิ้มไปโผล่สมองถึงคิ้วอะก็ไม่แสบล้วงก็ไม่ในตาโผล่ไปถึงจมูกก็ไม่แสบเข้าปากมันก็ไม่มีรสชาติคือมันดีมากๆไม่ไหวอะไม่พูดเราไม่พูดเยอะแล้วอีกอันนึงที่ใช้เมื่อไหร่เวลาไลฟ์สดเราใช้เวลาที่ขี้เกียจเราใช้อะคนจะแห่ถามว่าใช้ทิชชู่เลยคะเช็ดหน้ามันออกขนาดนั้นอะซอฟเน่ค่ะซอฟเน่นี่จะบอกว่าซื้อเองนะโดยพี่แค่ไปอยากซื้อหมดไปไม่รู้กี่พันแล้วอะมันเท่าไหร่นะ79ป่ะไม่ถึง100อะมันมี12แผ่นก็ถูกแหละแต่เราซื้อที่40-50อันอะมันแบบพันกว่าบาทซื้อที่พันกว่าบาท40-30ห่อทุกคนแล้วใช้ดีชิบ ใช้ดีมากขอให้พระทำโทษเมียงหนัก
ขอพระทบไอ้เฮียนี่ยังหนัก
ใช้ดีมากจริงๆใช้ดีแบบโอ้โหจะไม่รู้จะพูดคำว่าใช้ดียังไงอะแล้วทิชชู่ไม่บาดผิวอะวันไหนที่ขี้เกียจวันไหนที่อยากนอนเลยทำงานดึกตี 5จะเช้าไม่อยากล้างหน้าแล้ววันนี้ลาโคมันนานกันเหลือเกินมันกว่าจะนวดหน้ากว่าจะอะไรนี่ค่ะ2แผ่นอยู่เลยที่สุดดีเลิศดีเชิดเทิดดีสุดๆแต่ว่าเนี้ยก็แสบตากรุบอะถ้าแบบมันโดนตาจังๆอะแสบตากรุบแต่ถ้าเช็ดอีไลเนอร์อย่างเงี้ยไม่แสบเอาเป็นว่าหมดแล้วต้องซื้อทำซื้อซ้ำทีละ40-30ห่อทุกคนเอาง่ายๆนะว่าก็ว่าต่อไปเป็นโฟมล้างหน้าเจลล้างหน้าต่างๆนี่มีว่า3ตัวที่ใช้แบบไม่ไหวเอาตัวที่ใช้หมดเยอะสุดก่อนนะปีที่ผ่านมาที่ใช้หมดเยอะสุดคือเพียวลี่หมดไป3แล้วนะคะอยู่ในห้องน้ำอีก1เป็น4เพียวลี่ Acne Cleanser for Sensitive Skin เหมาะมากสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเป็นสิวอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยใช้ตอนนี้เป็นอุดตันอ่ะแล้วหัวสิวอะมันหลุดออกมาติดกับมือมาเลยหน้าคือดีทุกอย่างคือดีมากแบบช่วงนั้นคือไม่เป็นสิวเลยนะคะทุกคนจากเพียวลี่ราคาเท่าไหร่เพียวลี่
200 ถึง 500
200 ถึง 500ก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะฟุกมีทุกอย่างเลยเนี่ยใช้ดีมากๆค่ะทุกคนต่อไป Cetaphil หมดไปแล้ว2นะคะนี่ฝาเฟอร์หายหมดแล้วหมดเกลี้ยงนะคะสำหรับ Cetaphil นะคะตัวนี้ก็คือสำหรับผิวแพ้ง่ายเหมือนกันคนเป็นสิวคนอยากพักหน้าคนที่แบบหน้าแพ้อะไรมาก็ไม่รู้ไม่อยากใช้โฟมไม่อยากใช้อะไรแรงๆ whitening อะไรต่างๆขอใช้ที่มันแบบเบาๆพักหน้าอ่อนๆหน่อยก็เนี่ย Cetaphil ตอบโจทย์แค่นั้นพูดแค่นั้นพอเท่าไหร่ Cetaphil
300 ถึง 500
300 ถึง 500ก็แล้วแต่ไซส์ของฟลุ๊คอันนี้มัน 500 ml นะคะหมดไปแล้วนะคะทุกคนเหมาะกับทุกสภาพผิวหรือผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบคนผิวมันด้วยอันนี้ที่จะมีคราบชมพูอ่ะก็แล้วแต่ว่าใครผิวเป็นยังไงนะคะสุดท้ายในส่วนของโฟมหน้าเจลล้างหน้าคือ CeraVe ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือใช้ปีที่แล้วแต่ยังมีติดห้องน้ำอยู่บ้างแต่ CeraVe เนี่ยคือใช้มาตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยใช้ CeraVe อย่างเดียวนะคะที่ฟลุ๊คใช้เป็น CeraVe Hydrating Cleanser for Normal to Dry Skin นะคะทุกคนก็แบบทุกสภาพผิวหรือว่าคนที่อยากพักผิวอย่างที่บอกว่ามันดีมากมันอ่อนโยนมากๆแล้วก็เป็น feel แบบมีพวก niacinamide อะไรเงี้ยที่แบบช่วยแบบว่าเสริม ความแข็งแรงของผิวเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวอะไรเงี้ยทำให้เราแพ้อะไรยากขึ้นหน้าแข็งแรงขึ้นน่ะก็คือบอกว่าตอบโจทย์แล้วหน้าก็ดีขึ้นไม่แย่ลงมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นนะฮะใครที่ผิวแพ้ง่ายใครที่แบบโหใช้อะไรก็แพ้ CeraVe กับ Cetaphil เนี่ยตอบโจทย์นะคะลองเลือกใช้ดูที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวเองนะคะ CeraVe เท่าไหร่พี่ต้า
185ถึง565
100ขึ้นไปถึง500-600อ่ะลองหาซื้อดูนะคะนี่สำหรับ CeraVe นะคะต่อไปเราเข้าในส่วนของเซรั่มบ้างละโหเยอะเหมือนกันนะใช้แล้วหมดแล้วหมดแล้วซื้อซ้ำหมดแล้วหมดอีกเอาที่หมดเยอะสุดก่อนเลยเมอร์ซี่อันนี้ขวดเพิ่งหมดล่าสุดเลยจะบอกว่าเมอร์ซี่เนี่ยแปลกนะเหมือนจะแบบว่าใช้แค่รีวิวใช้แบบตอนแต่งหน้าอะไรเงี้ยไปไปมาใช้เยอะนะใช้เยอะเหมือนกันนะเมอร์ซี่หมดไป3แล้วเมอร์ซี่วิตามินซีหรือเรียกง่ายๆคือเมอร์ซี่ของคุณหมอเมอร์ซี่สุดคุณหมอแค่นั้นแหละตัวนี้รีวิวไป108,000คลิปแล้วอะเขาจ้างจนแบบหลังๆมาไม่เคยจ้างก็รีวิวให้แล้วเพราะว่าแบบว่ามันดีจริงๆอะบอกเสมอว่าชอบที่สุดคือลงเป็น base ก่อนแต่งหน้าเพราะว่า texture มันอะอย่างที่ฟลุ๊คบอกว่าเวลาลงไปแล้วอะมันจะทิ้งความหนึบๆไว้บนผิวเวลาลงรองพื้นลงอะไรไปอะมันจะมีความเป็นแบบรองพื้นมันหนึบกับผิวแล้วมันติดแนบใส่กับผิวอะชอบมากๆแล้วแบบระหว่างวันคือก็คือดีอะก็คือดีเอาง่ายๆแต่มันอะ point หลักของมันอะไม่ได้เกิดมาสำหรับคนที่จะใช้แต่งหน้าหรอกมันสำหรับคนที่แบบเป็นสิวใช้วิซีไหนก็แพ้ซึ่งอันเนี้ยเป็นวิซีสูตรคุณหมอซึ่งวิซีคืออะไรก็คือกระจ่างใสผิวที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็เท่ากันรอยดำรอยแดงสิวอะไรต่างๆเนี้ยก็คือจบในวิตามินซีวิตซีอยู่ที่คนรู้ซึ่งเนี้ยเป็นสูตรคุณหมอเพราะฉะนั้นผิวแพ้ง่ายใช้ได้แต่อย่างไรก็ตามเอามาทดสอบก่อนแตะจึ๊กแตะจึ๊กแตะจึ๊กก่อนว่ามันแดงไหมมันแพ้ไหมหรืออะไรไหมเพราะต่อให้คุณหมอทำหรือให้มันธรรมชาติแค่ไหนอะมันก็จะมีแบบคนที่แบบเขาแพ้แบบ1ในพัน1ในหมื่นที่แบบว่าจะแพ้สมธรรมชาติหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างแหละเพราะผิวแต่ละคนไม่เท่ากันเลยเพราะพันแม่เนาะแต่ที่บอกให้ฟังว่ามันควรจะเป็นที่ตัวเลือกที่แบบตัวเลือกแรกๆเพราะว่าคุณหมอเป็นคนทำคุณหมอเป็นคนคิดค้นสูตรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็คือต้องดีแน่นอนนะคะเมอร์ซี่390นะคะทุกคนก็อย่างที่รู้ๆกันว่าตอนนี้พรีเซนเตอร์เขาอะเอางั้นมาดูจากหน้าพรีเซนเตอร์เอาพี่ไบรท์นะคะพี่ไบรท์วชิรวิชญ์เป็นพรีเซนเตอร์ก็แขกหน้าใสเหมือนไบรท์ก็ไปซื้อมาใช้นะมีทั้งแบบขวดที่วสันต์นะตั้งแต่ที่ฟลุ๊ครู้คือวสันต์หลักๆเนี่ยฟลุ๊คซื้อประจำที่วสันต์แล้วก็มีแบบซองที่เซเว่นด้วยนะคะก็ลองไปหาซื้อดูได้ก็นั่นแหละฟลุ๊คอะเป็นคนไม่มีปัญหาผิวหน้าอยู่แล้วหลักๆคือเอามาใช้ก่อนแต่งหน้าใครที่แบบชอบแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าไม่ค่อยติดแต่งหน้าไม่ค่อยทนอะไรเงี้ยแล้วไม่อยากใช้ primer กลัวเป็นอุดตันอะไรเงี้ยเมอร์ซี่ยูซีตอบโจทย์นะคะต่อไป อันเนี้ยเล่าแล้วมันมี story ทุกคนชิเชโดอันนี้คือชิเชโดนะคะ Ultimune นะคะ Power Infusing Concentrate นะคะแพงชิบหาย ตอนซื้อคือกั้นใจซื้อมากแต่แบบซื้อมาเพราะอะไรให้เล่าความจริงเลยครั้งแรกที่ซื้อเพราะวินเมทาวินตอนนั้นอ่ะเขารีวิวแล้วก็เลยซื้ออ่ะเล่าเลยฟลุ๊คเคยโดนน้ำร้อนลวกมือกับกระเด็นใส่หน้าใช่ป่ะเครียดไม่รู้ทำไงเอาว่านหางจระเข้โปะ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 เอาไปแช่เย็นให้นู่นก็ล้างอ่ะเพราะมันก็ยังแสบๆอยู่อ่ะแล้วจำได้ว่าที่เขาเคยรีวิวเขาพูดว่าไอตัวอัลติมูนตัวเนี้ยมันทำให้ปลอบประโลมผิวมันทำให้ผิวชั้นในอ่ะเย็นข้างในผิวมันจะเย็นขึ้นแล้วก็ผิวแข็งแรงอะไรเงี้ยก็สุ่มสี่สุ่มห้า บีบเลยค่ะโปะไปตรงที่โดนน้ำร้อนอะโปะแค่หน้านะลืมโปะแขนตื่นมาเชื่อไหมคุณเอ๋ยชาวบ้านเขาเห็นกันพี่โน่เขามาแล้วนะจะบอกว่าป้าหน้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีแต่รอยแดงก็ไม่มีแต่ตรงมือพองแบบเป็นก้อนๆให้จิ้มอะเอาไงอะทำให้ฟลุ๊คอะรักอันติมูนมาเสมอพูดตลอดพูดทุกทีว่าอันติมูนอะช่วยฟลุ๊คจากน้ำร้อนลวกและหลักๆคืออะไรไม่รู้รู้แค่ว่าใช้แล้วผิวมันแข็งแรงขึ้นหน้ามันเนียนหน้ามันฉ่ำอะไรเงี้ยรู้แค่นั้นพี่ต้า search ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทไม่รู้ว่าไซส์ไหนละกันแต่มันมีแบบตั้งแต่1,000 2,000 3,000 4,000 5,000อะไปหาดูว่าตัวเองอยากใช้ไซส์ไหนอยากลองก่อนก็แล้วแต่นะต่อไปเป็นเซรั่มน้ำแร่ของวิชชี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็หมดไปประมาณเกือบ10แล้วแต่หยิบมาแค่2ของปีที่ผ่านมานะก่อนนั้นใช้หมดไปเยอะมากๆแล้วนะคะวิชชี่ประมาณ 1,400 นะคะตัวนี้อย่างที่บอกเลยคือเสริมเกราะป้องกันผิวทำให้ผิวแข็งแรงผิวแบบเรียบเนียนกระชับรูขุมขนอะไรเงี้ยมันดีจริงๆนะแล้วแนะนำไปเยอะมากนะคะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะใกล้จะหมดแล้วด้วยที่อยู่ในที่ใช้ประจำวันทุกวันนี้นะคะสุดท้ายทุกคนแอบแถมแบบว่า cosmetic ให้นิดนึงแบบเครื่องสำอางกรุบๆสเปรย์แม็กค่ะทุกคนแม็ก Fix Prep and Prime ก็คือเหมือนแบบว่าลงก่อนแต่งหน้าได้ลงหลังแต่งหน้าได้ตัวนี้เป็นสูตร original นะคะทุกคนสูตร original เลยไม่ต้องเอาสูตรอื่นนะสูตร original ฟลุ๊คจะใช้กับครีมก่อนลงรองพื้นก็คือฉีดผสมกับครีมด้วยฉีดหน้าก่อนลงรองพื้นด้วยลงรองพื้นเสร็จก็ฉีดอีกก่อนลงแป้งฝุ่นด้วยแล้วทั้งหมดเสร็จแล้วก็ฉีดอีกนะคะหมดไปเป็น10 10แล้วอะ ฉีดเลยหน้ามันฉ่ำมากๆหน้าจะแป้งจะ crack จะเหนื่อยจะแบบโอ้โหวิ่งมาราธอนมา100 กิโลแค่ไหนจะวิ่งหนีหมอปลาแค่ไหนก็ตามกลับมาฉีดสเปรย์ของแม็กเนี่ยหน้ายังดูใหม่ดูกริบดูแบบออกงานต่อได้อะไรเงี้ยชอบมากๆนะราคา 1,300 แล้วพวกมันใช้แบบใช้เปลืองมากๆวันหนึ่งใช้เยอะมากๆก็คือไอ้ขวดหนึ่งอ่ะเขาน่าใช้ก็ได้เป็นเดือนปะฟลุ๊คเนี่ยใช้ประมาณแบบสัก2 อาทิตย์อะก็คือฉีดผสมกับครีมด้วยฉีดหน้าก่อนลงรองพื้นด้วยลงรองพื้นเสร็จก็ฉีดอีกก่อนลงแป้งฝุ่นด้วยแล้วทั้งหมดเสร็จแล้วก็ฉีดอีกนะคะดีมากๆนะ 1,300 ค่ะทุกคนนี่ใช้ดีมากๆหมดแล้วหมดจริงๆเนี่ยคือของที่ใช้หมดปีที่แล้วจริงๆนะที่รวบรวมมาว่ามันหมดแล้วจริงๆหมดแล้วก็ซื้อซ้ำหมดแล้วก็ซื้อซ้ำหมดแล้วก็ต้องซื้อจริงๆมีประมาณเท่านี้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้จะดูด้วยความแบบสตินิดนึงอย่าเพิ่งรีบสั่งสั่งสั่งนะคะดูก่อนว่าอะไรที่เหมาะกับเราหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆไปนะคะเดี๋ยวจะแบบไปกระเป๋าฉีกซะก่อนนะฟลุ๊คดูคนป้ายยาฟลุ๊คก็ซื้อเยอะเหมือนกันนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะใช้จนหมดหมดแล้วหมดอีกซื้อแล้วซื้ออีกนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเสียงหายหมดแล้วซื้อแล้วซื้ออีกหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วไปซื้อตามแล้วใช้ก็จะชอบเหมือนฟลุ๊คนะคะหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะก็ใครใช้ตัวไหนเหมือนฟลุ๊คหรือว่าซื้อตามฟลุ๊คมาบ้างแล้วตัวไหนบ้างก็เม้นบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ฟลุ๊คต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนขอตัวไปล้างหน้านอนก่อนนะคะจริงหน้าเนี้ยจริงๆมันจะสวยกว่านี้นะแต่หน้าเนี้ยออกไปข้างนอกมาไปกินปิ้งย่างมาหน้าก็จะมีความมันๆเมือกๆหน่อยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนยังไงอย่าลืมนะคะดูอย่างมีสตินะคะ ค่อยๆกดนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย